ดู วันนี้เสนอตอนรถโหลดเตี้ย ท่านผู้ชมครับ ถ้าเรากระทำความผิดต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหาย ก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ ท่านผู้ชมครับ รถที่จดทะเบียนแล้ว ห้ามมิให้ผู้ใดเปลี่ยนแปลงตัวรถหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถให้ผิดแผกไปจากเดิมนะครับ ถ้าฝ่าฝืนนั้นจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทตามพรบรถยนต์พศสองห้าสองสองนะครับ นอกจากนี้แล้วจะต้องทำประกันความเสียหายสำหรับผู้ประสบภัย หรือซึ่งเรารู้จักในเรื่องของพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ หากเราฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามมาตราเจ็ดแห่งพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพศสองห้าสามห้า นอกจากนี้แล้วหากรถของเราไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนั้น ก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ ด้วย อย่าหาทำ